สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานระบบเว็บไซต์สำเร็จรูป ในการแนะนำการตั้งค่าระบบอัลบั้มภาพจาก www.justmakeweb.com กันนะครับ
ครับการตั้งค่าอัลบั้มภาพนะครับ สามารถทำได้โดยวิธีง่ายๆเลยครับ โดยที่เราไปที่เมนูโปรแกรมเสริมครับ จากนั้นคลิกที่อัลบั้มภาพครับ อันดับต่อไปนะครับ ให้เราคลิกที่ตั้งค่าอัลบั้มภาพครับ ครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ในส่วนการตั้งค่าส่วนแรกนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อเมนูของระบบอัลบั้มภาพของเราได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ ต่อไปนะครับ เป็นส่วนของเลือกใช้งานสไลด์ครับ เราสามารถเลือกใช้งานสไลด์ได้นะครับ ส่วนต่อไปครับ เป็นส่วนของขนาดของอัลบั้มภาพนะครับ เราสามารถปรับความยาวความกว้างได้นะครับ โดยไม่เกิน 300 พิกเซลนะครับ ส่วนต่อไปครับ ส่วนของการแสดงจำนวนอัลบั้มภาพครับ ก็ให้กำหนดตรงส่วนนี้นะครับ ส่วนต่อไปครับ การแสดงภาพทันทีหลังจากคลิกอัลบั้มครับ ถ้าเราต้องการก็ให้ทำการติ๊กนะครับสองส่วนสุดท้ายครับ เป็นส่วนของ HTML ส่วนหัวและ HTML ส่วนท้ายนะครับ ส่วนตรงนี้เราสามารถเพิ่มข้อความหรือดึงส่วนเสริมต่างๆมาใช้ได้นะครับ เมื่อเราทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วก็ให้ทำการกดปุ่ม Submit ครับ ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการแนะนำการตั้งค่าอัลบั้มภาพ หากท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการแก้ไขเว็บไซต์ สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ www.justmakeweb.com หรือส่งคำถามเข้ามาได้ที่ support@justmakeweb.com สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ